ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ วันนี้เราพาคุณพ่อลุนมาเยี่ยมนะครับ เจ้าหนุ่มสุรินทร์นะครับ เรามาดูกันว่าเวลาเจ้าหนุ่มสุรินทร์เห็นคุณพ่อลุนแล้วจะเกิดปฏิกิริยาเป็นยังไงนะครับ ครับท่านก็ขี่รถมาแล้วนะครับดูครับเจ้าหนุ่มเริ่มเห็นแล้วนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตอาการหนุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปแอบถ่ายกัน ว่าเมื่อพี่หนุ่มเห็นคุณพ่อลุน จะเกิดปฏิกิริยาเป็นยังไง ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับ
จำบ่หนุ่ม โอ้หนุ่ม หนุ่ม
นี่ครับ นี่ครับ
หนุ่มหน่อย หนุ่ม เอกวะ ครับ ครับ
เวลาเวลาเจอ นี่ครับแตกเยี่ยวเลยนะครับพี่หนุ่มของเรานะครับเวลาเจอ คุณพ่อลุนนะครับ วันนี้ก็พาคุณพ่อลุนมาแกล้งเจ้าหนุ่มของเรานะครับ
อืม
แตกเยี่ยวเลยนะครับ โอ้โหพี่หนุ่มครับ ดูนะครับ
เออเต้
แตกเยี่ยวเลยนะครับ
เออ
คือความเกรงใจนะครับที่เขามีให้กับคุณพ่อลุนนะครับ ก็เป็น
เออแบบเนี้ยพวกเราก็จะ
เป็นความเกรงใจครับโอ้โห
เออ
ก็ ก็นานๆท่านมาเยี่ยมทีนะครับวันนี้ผมก็ไปพาท่านมานะครับ มาแกล้งเจ้าหนุ่มนะครับ ให้แม่แม่ เอฟ ซี รับชมนะครับว่าเมื่อพี่หนุ่มเจอคุณพ่อลุนจะแสดงอาการยังไงนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ ก็จะซัวซ่าอย่างนี้นะครับ กลัวครับคือไม่ใช่กลัวเขาเรียกว่าเกรงใจนะครับ เขาจะเกรงใจคุณพ่อลุนมากนะครับ ผมถึงอยากพาท่านมาให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับนู่นครับต้องเรียกไปกินนะครับ ถ้าไม่เรียกไปก็ไม่ไปนะครับไม่กล้าไปกิน อันนี้คือเขาเกรงใจมากนะครับ ก็มาดูอาการตกมันก็ ตกออกไม่แรงนะครับ ครับถ้าคุณพ่อลุนไม่เดินออกเขาก็ไม่กล้ากินเลยนะครับคือ เขาจะเกรงใจมากนะครับ เฮ้าเฮ้า นี่ครับเวลาพ่อลุนเดินมาก็ครับตบมือนี่ครับ อ้อนนะครับนี่ไม่ใช่อะไรนะครับนี่ คือการอ้อนนะครับ อันนี้คือความน่ารักอีกอย่างของพี่หนุ่มนะครับที่เวลา ใครจับเขาได้หรือเขาให้ใจแล้วก็จะประมาณนี้นะครับอาการของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้ เวลาเขาให้ใจกับควานนะครับ นี่โอ้โอ้เตาะพุงเราเตาะพุงเรา ห้าวเรา เอ๊ะ เนาะ นี่ครับ ก็เลยพาคุณพ่อลุนมาแกล้งหน่อยครับวันนี้ ให้แม่แม่ เอฟ ซี รับชมหน่อยครับว่าเวลาเขาเจอท่าน อาการจะเป็นยังไง ก็อาการอย่างนี้เขาจะแสดงให้เห็นก็ต่อเมื่อเวลาเขาเจอ คุณพ่อลุน แล้วก็พี่เป๊ปซี่ของเรานะครับ ก็จะห้าวนะครับ
แกนมาก
สองเสียงเกียงกันห่างเขียวดูมิกาจูนะครับ แข็งปักเลยมีการอ้อนด้วยนะครับ คือความเกรงใจนะครับความเกรงใจของ เขากับคุณพ่อลุนนะครับ ก็จะมีความเกรงใจแบบนี้ ให้เห็นประจำนะครับเวลาท่านมาหาหรือท่านมาเยี่ยมนะครับนี่ก็ตั้งแต่ตกมันท่านก็มาครั้งหนึ่งนะครับ น้ำมันก็ออกนิดหน่อยนะครับ ซึมๆเล็กน้อย แต่ว่ามิกาจูแข็งมากนะครับ
รถเรียนลองจ้องที่
วันนี้ก็มาอัปเดตอาการของหนุ่มสุรินทร์ให้แม่แม่ เอฟ ซี รับชมแล้วก็อาการ เวลาเขาเจอคุณพ่อลุนเขาแสดงอาการยังไงนะครับ ก็เป็นความน่ารักไปอีกอย่างของเจ้าหนุ่มสุรินทร์นะครับ ดูมิกาจูนะครับจะเตาะแล้วครับ โอ้โอ้ เวลาเขาอ้อนควานนะครับ นี่นะครับที่เหตุผลทำไม นาเชษถึงรักเขามากก็เวลาอย่างนี้นะครับเขาจะรู้จักอ้อนควานอ้อนเจ้าของอย่างนี้นะครับ ก็เลย
ไปที่แม่เตือจองเจียงบนคืนดู
นั่นมันนะ ก็จะเกรงใจคุณพ่อลุนมากนะครับ เจ้าหนุ่มสุรินทร์ของเรา <laughs> ก็อยากจะให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ ว่าเวลาเขาเจอคุณพ่อลุนเขาแสดงอาการยังไงนะครับ ก็น่ารักไปอีกอย่างนะครับ คือเขาจำคุณพ่อลุนได้ดีนะครับ นี่ก็ดูท่าทางเขาก็จะห้าวอยู่นะ
ห้าวแล้วแต่คนอื่นมาก็เขาก็ห้าว
<laughs> แต่ถ้าไม่ใช่พ่อลุนมาก็
แต่คนอื่นเขาจะลองของ
ห้าวใส่นะครับนี่ถ้าอาการแบบนี้ เพราะว่ามิกาจูเขาแข็งนะครับ <laughs> หนุ่มรู้อ้อนครับหนุ่มรู้อ้อนนะครับ ใครว่าหนุ่มไม่รู้อ้อนก็ดูจากคลิปนี้นะครับ เวลาเจอคุณตานะครับ เวลาเขาเจอคุณตาเขาจะอ้อนแบบนี้นะครับ อาการตรงมันน่าจะหายเนาะคุณตาเนาะ
มันเต็มท้อง
อ๋อ
กินเต็มท้องจริงๆมันก็ออกอีก
ถ้ากินเต็มท้อง ออกอีกอ๋อคุณพ่อลุนบอกว่าถ้ากินเต็มท้องนี้
มันจะ
ออกอีก
จะพักสัก เดือนหนึ่ง
อืม จะพักสักเดือนหนึ่งกินเต็มท้องก็ออกอีกครับพ่อลุนบอกนะครับ
ถ้าเขา กินอิ่มปุ๊บ ตัวเขาก็จะ อ้วนขึ้นออกอีก
อ๋อครับผม
ขนาดนี้แหละให้ผสมพันธุ์ดี
ก็ อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าคนเลี้ยงเขากล้านะ
ถ้า ถ้าคนเลี้ยงกล้าท่านบอกว่าขนาดนี้ผสมพันธุ์ดีครับ เพราะว่าเวลาขึ้นตัวเมียจะได้ไม่หนักด้วย
เรามา กำกับเขาทุกวันมันก็ไม่ใช่
<laughs> แล้วก็มาช่วยเขาห่างๆเนาะคุณพ่อลุนเนาะ
นานๆมาที
ครับผม
เวลาเขาเข้าไม่ได้ก็ถึงมา
อ๋อครับผม เวลาควานเข้าไม่ได้ก็มาช่วยนะครับ ก็ดูพฤติกรรมนะครับ เวลาเขาเจอคุณพ่อลุนนะครับ เขารู้อ้อนนะครับ พี่หนุ่มนะครับ อ้อนเก่งด้วยนะครับ
อ้อนไม่แตกเยี่ยวก็ยังชั่วอยู่แตกเยี่ยวมัน เปียกของกินหมด
อ๋อ <laughs> ถ้าก็อ้อนแรงๆก็ต้องเป็นธรรมดานะครับ ก็ต้องแตกเยี่ยวนะครับ หุ่นสวยมากเลยครับพี่หนุ่ม วันนี้ก็พาแม่แม่ เอฟ ซี มาดูความรักของความน่ารักของพี่หนุ่มกับคุณพ่อลุนนะครับ เวลาเจอกันนะครับนานๆนะครับนี่เจอกันทีนะครับ ดูอาการของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันที่พี่เป๊ปซี่กันนะครับ ไปดูลูกชายสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าลงคลิปเดียวนะครับ ไปต่อที่เป๊ปซี่นิดนึงครับผม ครับก็มาถึงลูกชาย เอฟ ซี แล้วนะครับ เป๊ปซี่ครับผมอ้อนหน่อยเป๊ปซี่บนสูง บนอ้อน อ้อนก่อนอ้อน อ้อนดีๆ อ้อนดีๆลูก อันนี้นะครับก็คือให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมลูกชายด้วยนะครับเพราะว่าลงคลิปเดียวนะครับ น้องแตงโมก็มานอนนี่นะครับคืนนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะครับ พายุนะครับ บ้านของน้องไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็เลยผมก็เลยให้น้องแตงโมมาอยู่บ้านพี่เป๊ปซี่นะครับเพราะว่าบ้านพี่เป๊ปซี่จะแข็งแรงนะครับส่วนบ้านของน้องแตงโมเสาผุพังนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าผมจะไปอัปเดตบ้านน้องแตงโมให้แม่แม่ เอฟ ซี รับชมด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือ สับปะรดจาก หนุ่มสุรินทร์นะครับที่เราไลฟ์สดกันวันนั้นนะครับก็ได้มากินและเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รักและเอ็นดู ชาวช้างนะครับ ได้สับปะรดมากินกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้พา แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ไปชมความน่ารัก ของเจ้าหนุ่มสุรินทร์กับคุณพ่อลุนนะครับ ไม่ได้ไปแกล้งนะครับไปไปหยอก <laughs> ไปหยอกพี่หนุ่มนะครับคลิปนี้นะครับ กับคุณพ่อลุนนะครับ เพื่อไปหยอกปฏิกิริยาเวลาเขาเจอ พี่เป๊ปซี่เจอผมหรือเจอคุณตา คือคุณพ่อลุนนะครับเขาก็จะแสดงอาการ แบบนั้นนะครับ แสดงอาการขี้อ้อนนะครับ ให้แม่แม่ เอฟ ซี รับชมนะครับ วันนี้ก็มาจบคลิปที่ลูกชายนะครับ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นลูกชายด้วยนะครับ แป๊บซี่อ้อนหน่อยเร็วบุญสูง อ้อนหน่อยลูกอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเร็ว อ้อนแม่ก่อน อ้อนดีๆ เอออ้อนอีกอ้อนอีกบุญสูงไหมอ้อนบุญสูง อ้อนก่อนอ้อนก่อน อ้อนก่อนอ้อนได้ไหมขาปาก โอ้ <laughs> ยังได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมอบให้คุณปู่ทองใบ คุณพ่อรุน หนุ่มสุรินทร์แล้วก็พี่เป๊ปซี่แล้วก็ครอบครัวเป๊ปซี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับ รักคิดถึงห่วงใยครับผมสวัสดีครับ